แมคโครกำลังแต่งวางหมุดสิตอกเข็มนี่ครับ กำลังแต่งอยู่ แต่งวางหมุดตอกเข็ม เข็มข้างละ 15 ต้น ข้างละ 15 ต้น อันนี้ก็แต่งมาอีกกัน นี่เป็นหม่องนอน นอนใต้สะพาน จะมี ซุมนี่เฮ็ดหมุดแล้วแล้วนี่ ซุมนี่เฮ็ดหมุดแล้วแล้ว นี่หมุดตัวนี้ ต่อออกมา 2 เมตรหมุด แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นคือจั่งฐานแพหมุดนี่ หมุดสีแดง นี่หมุดหนึ่ง โอ้ ละยาวพุ่นล่ะ